โอ้ คนละเรื่อง จากเดิมเยอะมากๆ Lexus นะครับ ผมก็เรียกชื่อรุ่นไม่ถูกนะ มาจัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะครับ สูตรลับหญิงคริสตันทองหล่อนะครับ เสียงซูเปอร์คาร์นะฮะ พร้อมมีระบบวาล์วเปิดปิดนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันรถเพิ่มนะฮะ เหมือนเพิ่มออปชันในตัวรถ มีเปิดปิดแล้วก็เงียบดังได้นะครับ แบบซูเปอร์คาร์เลย สนใจนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะฮะ เข้ามาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยกับชุดท่อ Euro Art Exhaust เปิดปิดวาล์วได้นะฮะ อันนี้รองรับการจูน stage สองได้เลยนะครับผม สนใจยังไงมา อาร์ท ท่อซิ่งครับ แรงและจบและเสียงซูเปอร์คาร์แบบนี้แน่นอน ขอบคุณครับ